สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสยามไทยอัปเดตอยู่กับผมขจรศักดิ์ชาวเจริญรัตน์ครับคุณผู้ชมครับการสื่อสารเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ เพราะว่าเราไม่สื่อสารกัน เราก็ไม่เข้าใจกัน หลายคนใช้วิธีบอกว่าแค่มองตากันก็รู้จักกันแล้วนะครับ ก็รู้ใจกันดี ปรากฏว่ามันไม่พอนะครับเพราะฉะนั้นต้องพูดหน่อยสิพอพูดไปพูดมาอ้าวพูดผิดคิดจนตัวตาย บางทีการสื่อสารก็ทำให้เข้าใจผิดพลาดกันได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาถกกันนะครับว่าแล้วการสื่อสารอย่างไรในช่วงวิกฤตการณ์แบบนี้เนี่ยจะทำให้เรารู้สึกดี วันนี้หัวข้อการสนทนาก็เลยกลายเป็นดำเนินชีวิตอย่างไรให้ใจเป็นสุข และผู้ที่จะมาไขคำตอบให้กับเราก็คือ ตัวแทนจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC วันนี้ประธานผู้ก่อตั้งมาเองเลย คุณณัฐนัยโล่สุวรรณสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
และท่านนี้นะครับยังเป็นวิทยากรสื่อสารและพัฒนาด้านบุคลิกภาพด้วย ส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับ เป็นรองประธานผู้ก่อตั้งสถาบันพัฒนาศักยภาพ เพื่อการสื่อสาร WLDC เช่นกันนะครับ และยังเป็นวิทยากรด้านการสื่อสารออนไลน์ ขอต้อนรับคุณปรียาดาภาพรโพเอมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านนี้เป็นประธานท่านนี้เป็นรอง
ใช่ค่ะ
ของผู้ก่อตั้งนะครับผมขอถามนิดนึงนะครับว่าสถาบันนี้เกิดขึ้นมาด้วยจุดประสงค์อะไรครับผม
ครับ วัตถุประสงค์แรกเลยเนี่ยคือ ผมเป็นฝ่ายขายมาตลอดแล้วก็เป็นคนชอบบรรยายหรือชอบแบ่งปันเรื่องราวหรือแนวคิดดีๆนะฮะ จุดเริ่มต้นก็มาจากการอยากให้สังคมไทยของเราเนี่ย ได้มีแนวทางได้มีแนวคิดซึ่งโดยวลีส่วนตัวของผมเนี่ยก็คือใครเจอเราเขาโชคดีคืออยากเป็นคนทำสิ่งดีๆให้กับสังคม
ใครเจอเราเขาโชคดี
ฮะนั่นคือวลีส่วนตัว
วันถ้าเกิดใครเจอเราแล้วไม่แล้วถ้าเกิดเขาคิดว่าไม่โชคดีแสดงว่าเรามีปัญหาแสดงว่าเราต้องมีของดี
ใช่ครับผมชอบเรื่องของการพัฒนาคือเติบโตมากับสายการพัฒนาตลอดเวลาก็เลยอยากเป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทยอะนะฮะ
อ่า ครับ อ่าฮะ
ทีนี้ในส่วนของสถาบันเองก็จะมีตัวของวลีของสถาบันคือ ผมจะเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า W นะฮะไม่ให้ W เนาะ WLDC สร้างสรรค์สิ่งดีสู่สังคมอันนี้คือจุดเริ่มต้นฮะ
ครับ อ่าแล้วไปเจอคนนี้ได้ยังไง
ก็สำหรับ คุณระดาชื่อเต็มก็คือปิยดาภาพรโพเอมนะคะ
ครับ
จริงๆแล้วเจอกันจากโลกโซเชียลโลกออนไลน์
ครับ
เนื่องจากว่า เห็นโพสต์ของท่านอาจารย์อยู่ที่ไทม์ไลน์ก็เลยเข้าไปกดถูกใจ แล้วก็เห็นบทความต่างๆของท่านอุ๊ยดีจังเลย
ครับ นั่นกี่ปีมาแล้วครับ
1 ปีค่ะ
ไม่นานนี่เอง
ใช่ค่ะ
ครับผม
แล้วด้วยความที่ว่า ตรงใจใครเจอเราเขาโชคดี
อือฮึ
ก็เลย ติดต่อท่านอาจารย์ออกไปว่าสนใจวลีนี้นะคะ
ครับ
ก็พอดีว่าสถาบันเรามี เรื่องการพัฒนาด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ก็เลยแบบสนใจที่จะพัฒนาตนเอง
อ๋อ
พอหลังจากนั้นคือแรกเริ่มที่รู้จักแล้วก็
ครับ
อาสาตนเองนะคะ เพื่อที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งของสถาบันคือ มาให้ความรู้
อื
นั่นคือจุดเริ่มต้นที่คุณณดาเข้ามาอยู่ในสถาบันนี้ค่ะ
ม ครับผมเอาละครับเราอยากจะรู้จักสถาบันนี้เพิ่มมากขึ้นแล้วนะครับเราไปดูภาพกันเลยนะครับนี่เป็นภาพของคุณณัฐดนัยก่อนนะครับว่าไปบรรยายที่ไหนกันบ้างสำหรับคุณผู้ชมนะครับเตรียมตัวจดให้ดีนะครับว่าเดี๋ยวท้ายๆรายการเราก็จะมีการขึ้นเพจ
ค่ะ
Facebook ว่าท่านสามารถที่จะไปร่วมในกิจกรรมขององค์กรเหล่านี้ได้อย่างไรบ้างนะครับอ่ะคุณณัฐดนัยครับนี่คือบรรยายหัวข้ออะไรนะ
หัวข้อหลักของสถาบันเนี่ยก็จะเป็นแนวทางการคิดวิธีการพูดกระบวนการทำซึ่งมันจะเป็นเสาหลัก3ต้นนะฮะคือคิด
ครับ ครับ
พูดทำคือผมได้มีการค้นคว้าแล้วว่าคนเราทำอะไรปราศจากความคิดอันตราย
อ๋อ
พอคิดเสร็จแล้วถ้าไม่สื่อสารออกไปก็ไม่มีคนเข้าใจ
ครับ
สื่อสารออกไปไม่ลงมือทำผลลัพธ์ก็ไม่มานะฮะก็เลยเป็นตัวของแพทเทิร์นหลักเลยว่าหลักสูตรแรกของสถาบันจะต้องเป็นแนวทางการคิดวิธีการพูดกระบวนการทำ ซึ่ง 32 รุ่นก็ถือว่าเขาให้ความสนใจมากๆเลยนะฮะอันนี้เป็นภาพของผู้ประกอบการนะฮะ
ครับ ผ่านมาแล้ว 32 รุ่น
อันนี้เป็นผู้ประกอบการเป็น
ครับ
SME เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของรีสอร์ทนะฮะบางท่านก็เป็นภริยาของท่านนายกเทศมนตรี
อ๋อ ครับอันนี้รุ่นที่เท่าไหร่ครับผม
รุ่นนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณสัก 29 ฮะรุ่นที่ 29 ที่จังหวัดตราดนะฮะปาล์มสวยรีสอร์ทที่เห็นนั่งนี้ก็จะเป็นเจ้าของรีสอร์ทเจ้าของธุรกิจ
อ๋อ
SME เนี่ยเข้ามาเพราะ
เดี๋ยวก่อนนะครับ
ครับ
เสียเงินป่ะ
มีค่าคอร์สนะซึ่งราคาไม่สูงฮะ
มี ครับผม
เนื่องจากเรามี contact อยู่
เพราะฉะนั้น ถ้าองค์กรติดต่อมาก็ได้
ครับ
หรือถ้าเกิดว่าทางสถาบันจัดก็สมัครเข้ามาก็ได้
ใช่ครับ
อ๋อครับผมอ่ะไปดูรูปต่อไปกันครับผม อันนี้เป็นครั้งที่หนึ่งเลยนะ
อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นตอนสมัยนั้นยังเป็นชมรมเรารักการพัฒนานะฮะเมื่อปี 62 แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยผมจะอยู่ในวงการขายกับการบรรยายมากว่า
จุดเริ่มต้น อ๋อ
20 ปีนะฮะแล้วก็บรรยายให้ตามมหาวิทยาลัยหรือหน่วยงานของรัฐอันนี้เป็นปฐมบทเลยเป็นปฐมฤกษ์เริ่มต้นที่กรุงเทพมหานครครับ
ครับผม ครับเราไปดูรูปต่อไปกันครับผม อันนี้มาครั้งที่6แล้วนะอันนี้ผมเลือกแบบข้ามๆเลยนะ
ครับ
ต่อเลยครับผม ต่อไปจะเป็นอันนี้
อันนี้จะเป็นทางด้านของสายงานของประกันชีวิตที่สำนักงานที่จังหวัดตราดภาพเมื่อสักครู่เนี่ยฮะจะมีนายตำรวจใหญ่จากกอรมน
อ๋อ
บางท่านก็เป็นผู้ทำงานเป็นคณะกรรมาธิการสภาผู้แทนราษฎรเรามีตั้งแต่เกษตรกรจนกระทั่งถึงคนในสภานะฮะที่ให้ความสนใจในการพัฒนา
ครับ อือฮะ ครับ
up skill เรื่องของการพูดการสื่อสารครับ
ครับแต่ประการแรกที่ผมสนใจหนึ่งก็คือคิดใช่ไหมฮะคิดอะไรนะ
แนวทางการคิด
คิดแนวทางการคิดวิธีการพูด
วิธีการพูดกระบวนการทำ
กระบวนการทำ
มันจะเป็นเสาหลัก 3ต้นของการดำเนินชีวิตฮะ
อือฮึ ครับผม อ่ะต่อเลยครับผมทีนี้จะไปรูปของคุณ อาจารย์ระดานะเชิญครับผม
ค่ะก็ในภาพนี้โดยคุณรดานะคะในบทบาทในสถาบันนอกจากเป็นรองประธานนะคะแล้วก็บทบาทหนึ่งคือเป็นคุณครูสอนเรื่องด้านการตลาดออนไลน์หรือ digital marketing ให้กับทางสถาบันด้วยนะคะส่วนในภาพที่เห็นเนี่ยได้มีโอกาส
ครับ
ได้รับเชิญอันนี้ได้รับเชิญนะคะจากสสท่านหนึ่งนะคะ
ครับ
ให้ไปเขาเรียกว่าให้ความรู้นะคะในเขตพื้นที่ตรงนั้นก็ในนี้ก็มีประมาณร่วม200กว่าท่านซึ่งเกี่ยวกับการตลาดออนไลน์ทั้งหมด
ครับ อ๋อ ครับ
มือถือที่มีอยู่เนี่ยมันสร้างมูลค่าให้อย่างไร
อือฮะ
แล้วก็เรียกว่าแอปพลิเคชันที่อยู่ในมือถือแพลตฟอร์มต่างๆนั่นแหละคือคุณรดาจะให้ความรู้พวกนี้แล้วก็
อือฮะ ครับ อือฮึ ครับ
ให้กับท่านผู้ประกอบการได้มีความรู้ความสามารถและไปต่อยอดในยุคนี้ได้อีกอะค่ะ
ครับผม
จากในภาพ
เราไปดูภาพต่อไปครับผม
ค่ะนี่ค่ะโครงการนี้คือโครงการสัมมนาการส่งเสริมการค้าธุรกิจออนไลน์นะคะก็
อ่า ครับ
โดยร่วมงานกับทางของกรรมาธิการพาณิชย์ด้วยทางทรัพย์สินทางปัญญาด้วยเนาะตรงนี้เป็นโครงการคือช่วยเหลือผู้ประกอบการนะคะ
เดินสายบรรยาย
ใช่ค่ะ <laughs> เดินสายบรรยายค่ะ
<laughs> ถนัดแอปอะไรเป็นพิเศษไหมครับหรือบอกมาเถอะแอปไหนก็ได้ฉันทำได้หมดแหละ
คือได้หมดเลย
ครบหมด
ครบหมดเลย
ครบหมดเพราะว่าเป็น คุณครูด้านนี้นะคะ
ครับผม
คือทุกอย่างแพลตฟอร์มที่อยู่ในมือถือเราอ่ะมันสร้างมูลค่าได้หมด
อ๋อ
มือถือหนึ่งเครื่องทำอะไรได้มากมาย
เพราะฉะนั้นคนที่ตามเทคโนโลยีไม่ทันนะอากงอาม่าอาป้าอาแปะอาลุงนะเพราะฉะนั้นลองดูเปิดใจหน่อยประการแรกคุณจะ
<laughs> ได้เลยค่ะ
มีความสำเร็จด้วยการเปิดหน้าร้านที่มี location มีหน้าร้านบางทีมันไม่จำเป็นแล้วเนาะบางทีเรามาลองเล่นอะไรที่เกี่ยวกับออนไลน์ดูบ้าง
ใช่ค่ะ
นะ
ส่วนในภาพนี้ได้มีโอกาสถูกเป็นรับเชิญวิทยากรรับเชิญให้กับธนาคารธกส.นะคะที่อันนี้ระบุที่จังหวัดพิจิตรนะคะ
ครับ ครับผม
ซึ่งเป็นโครงการของ Smart Farmer คือ Farmer เนี่ยคือท่านเกษตรกรทั่วไปยุคนี้
อืม ครับ
ต้องบอกเลยว่าต้องเป็น Farmer รุ่นใหม่
ปลูกเป็นแต่ไม่รู้จะขายตรงไหน
ปลูก <laughs> ใช่ก็ไปสอนเรื่องหน้าร้านค้าออนไลน์ให้
Smart Farmer Smart
นะคะ
เออ
Farmer
ก็คือ
ครับผม
Facebook ที่เล่นอยู่มันมีค่ามากกว่าตรงนั้น Facebook สามารถเป็นหน้าร้านได้
อืมฮึอืมฮึ ครับผม
นะคะคือ Facebook สามารถเป็นตลาดออนไลน์ให้ได้ก็ไปสอนให้กับทาง
อ่า
Smart Farmer นะคะให้กับเกษตรกรร่วม80 ท่าน
ครับผม ผู้ชมตั้งใจฟังดีๆนะเพราะว่า
<laughs>
บางทีเนี่ยเราเปิด Facebook มาแล้วเราจะตั้งใจขายขายขาย Facebook มันปิดเราเลยนะถูกไหม
<laughs> ถูกถูก
เราต้อง
<laughs>
ถูก
เปิดเพจนะมันถ้าเปิดผิดนะคิดจนตัวตายนะเพราะฉะนั้นไปอัปเดตกับคุณครูท่านนี้ได้นะครับผม
ถูกต้อง ถูกต้อง ใช่ค่ะก็ถือว่าได้โอกาสช่วยนะคะ ชาวนาชาวไร่เกษตรกรได้มีหน้าร้านค้าออนไลน์ต่อให้เกิดอะไรขึ้นเราก็ยังทำไปเรียกว่าทำการตลาดต่อได้
ครับ อือฮึ ครับ อ่
ก่อน
นะคะ
า
วันที่ 4 ที่ผ่านมานะฮะเราก็ได้รับเกียรติจากมหาวิทยาลัยพะเยาแล้วก็สภาอุตสาหกรรมพะเยาเชิญให้ครูณดากับผมเนี่ยบินไปถ่ายทอดเรื่องของการหยิบมือถือขึ้นมาแล้วสร้างหน้าร้านได้นะฮะ
เออ อ
ค่ะ
ให้ 4 จังหวัดภาคเหนือนะฮะ
ืม ครับผมอืม
ใช่ค่ะก็ คือหน้าที่ตรงนี้คือสิ่งเราชอบด้วย
ครับผม
นะคะแล้วก็แบ่งปันให้ แต่ละท่านท่านมีเขาเรียกว่าบางท่านก็ยังไม่เคยได้ใช้เฟซบุ๊ก
ครับ
แต่วันนั้นได้ใช้กันเลย
อื
<laughs> ติดตั้งกันเลยหน้าร้านมีเลย
ม เพราะฉะนั้นบางคนแค่โทรเข้าโทรออกรับสายอย่างเดียวนะไม่พอแล้วนะไม่พอแล้วนะรายการเราส่งเสริมเยอะเลยแล้วก็มีหลายแอปพลิเคชันมาในรายการนี้เพราะฉะนั้น
<laughs> ใช่ค่ะมีใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอกาสหน้าคงได้เชิญอาจารย์มา
<chuckles> ใช่ค่ะ
สอนด้วยโอเคมีภาพต่อไปเชิญเลยครับผม เดี๋ยวก่อนก่อนจะเข้าหน้านี้เดี๋ยวเราจะมาถกกันก่อนก่อนจะเข้าหน้านี้เรามาถกกันนะครับผมโอเคณขณะนี้เนี่ย
ค่ะ
เวลาที่ เราอยากจะสื่อสารคนเรามีปัญหาอะไรเหรอครับถึง แค่คุยกันไม่รู้เรื่องเหรอหรือคุยกันแล้วมันไม่โดนใจหรือไงครับผม
ครับก็ด้วยวัย 56 ของผมก่อนเนาะแล้วผมเป็นคนเดินทางทั่วประเทศนะฮะ
ครับ
ทุกครั้งที่ผมเดินทางผมจะเห็นกลุ่มคนที่ค่อนข้าง เครียด วิตก ปรุงแต่ง จินตนาการ
ครับ
มองโลกหรือสื่อสารในแง่ลบซึ่งผมอาจจะขอบพระคุณทุกท่านเพราะว่าเขาเปรียบเสมือนเป็นครูแล้วผมจะนำข้อมูลเหล่านั้นมาเรียบเรียงนะฮะจากนั้นเราก็มาร้อยเรียงนะฮะก่อนเริ่มต้นเรารวบรวมก่อนเนาะแล้วก็มาร้อยเรียงเรียบเรียงแล้วผมก็เล่าเรื่องก็คือให้เขามีช่องทางออกนะฮะแล้วตัวเราเองเราก็ศึกษาเล่าเรียนมาค่อนข้างเยอะมากฉะนั้นจึงเล็งเห็นว่าสังคมปัจจุบันไม่ใช่ประเทศไทยมันทั้งโลกเลยเนี่ย
อือฮึ
จิตหรือใจเนี่ยสำคัญมากๆ mindset วิธีคิดพูดออกไปทีเหมือนน้ำกรดสาดคนทั้งสังคมอย่างนี้ฮะมันอันตราย
ครับ อือฮึ
ผมก็เลยได้มีการเก็บเกี่ยวข้อมูลมาแล้วก็นำมาผูกขีดเขียนให้เป็นหลักสูตรนะฮะมีการทำเวิร์กช็อปมีการจัดเป็น VIP class จัดเป็นแคมป์จัดเป็นค่ายนะฮะหรือจะเป็นออนไลน์เป็นการ
ครับ
coaching เป็น private coaching เป็น group coaching เนี่ยเราสามารถเพียงแค่คุณบอกโจทย์นะว่าคุณประสบปัญหาอะไรผมขออนุญาตเป็นหมอภาษานะฮะ
อือฮึ
อืม
เป็นหมอจิตใจที่จะเยียวยาคุณด้วยตัวคุณเอง
อือฮึ ครับ อือฮึ
นะฮะโดยไม่ต้องใช้ปัจจัยภายนอกแต่นำจากปัจจัยภายในซึ่งผมก็จะอิงทางด้านพุทธศาสนาด้วย
ครับ โอ้ครับมีอะไรเสริมไหมครับ
ก็ภาษาสำคัญการสื่อสารสำคัญ
ครับ
เราทำให้เราอะ รักเราได้ด้วยจากการใช้คำพูดภาษาอักษรในการสื่อสาร
แม้กระทั่งจะพิมพ์ออนไลน์
ถูกต้องค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคือเราไม่รู้หรอกว่าอารมณ์คนที่อ่านสารณตอนนั้นน่ะเป็นอย่างไรเพราะว่าการสื่อสารผ่านโดยการที่ใช้พิมพ์เนี่ยอารมณ์คนที่อ่านเราไม่รู้แต่เพราะฉะนั้นการสื่อสารโดยที่ทำให้คนเรารักเนี่ยมันจะต้องมีตัวอิโมจิ
อ๋อ
<laughs> เพิ่มด้วยสำหรับใน part ของครูรดาออนไลน์นะคะแล้วก็คำลงท้ายค่ะครับก็ควรมีด้วยเพราะฉะนั้นสื่อสารสำคัญคือมันตีความให้เขาเรียกว่าถ้าอยากให้คนรักภาษานั่นแหละค่ะ
ครับ อะฮะ อะฮะ
คำที่ใช้อ่านแล้ว ให้รู้สึก ลุ่มหลง
ครับ
หรือว่าคำที่ใช้แล้วอ่านรู้สึกแบบเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือภาษาสำคัญตัวอักษรสำคัญแล้วก็ต้องพิมพ์ให้ถูกต้องด้วยถูกต้องด้วยอะค่ะ
อือฮึ
จะช่วยเสริมเนอะยกตัวอย่างเช่นคำว่าเข้าใจแล้วเนี่ย
ครับ อือฮึๆ
เข้าใจแล้ว
อื
เข้าใจแล้วค่
มๆๆ
อา
ะเข้าใจ
อื
นั่นแหละค่ะ
แล้วคร
มๆๆๆครับ
ั บแล้วมีตุ๊กตุนตุ๊กตาอีโมจิ
ใช่อิโมจิ
อารมณ์เปลี่ยนเลย
คือคำว่าเข้าใจแล้ว
ใช่
ตกลงมันสั่งไหมเนี่ยหรือ
อืม
อืม
มันแค่บอกปัดๆหรืออะไรไม่รู้เพราะว่าแค่พิมพ์อย่างเดียวเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ทีนี้ตายแล้วก็ต้องใส่การ์ตูนเข้าไป
ใช่
อา
หน้าตัวตุ๊กที่เป็นยิ้มๆอะอิโมจิหรือหัวใจสักดวงหนึ่งอันนี้คือในลักษณะของคุณออนไลน์ที่ใช้
ครับผม ครับ
ภาษาในการพิมพ์สื่อสาร
ครับผม
สำคัญมาก
อ้าวแต่วันนี้เราจะเข้าสู่ประเด็นหัวข้อดำเนินชีวิตอย่างไรให้ใจเป็นสุขนะครับตอนนี้เรื่องเก็บเรื่องของการสื่อสารเรื่องของการพูดไว้ก่อนแต่ว่าตอนเนี้ยเหตุการณ์ช่วงโควิดแบบเนี้ยนะครับหลายคนไม่มีทางออกหลายคนใช้วิธีแบบเอ๊ะเราเห็นข่าวโศกนาฏกรรมเนาะฆ่าตัวตายต่างๆนานาแต่ในขณะเดียวกันเรามีวิธีที่จะอยู่อย่างไรกับตัวเองก่อน
<laughs> อืม
และที่สำคัญก็คือและจะบอกคนข้างๆอย่างไร วันนี้จะเข้าสู่หัวข้อนี้กันครับอ่ะขอเรียนเชิญคุณณัฐดนัยครับผม
ครับในหัวข้อดำเนินชีวิตอย่างไรให้ใจเป็นสุขเนี่ยนะฮะจุดเริ่มต้นมาเนี่ยมีอยู่วันหนึ่งผมมองคัตเอาท์ นะฮะ ผมมีความรู้สึกว่าคัตเอาท์เนี่ยมันเป็นเหมือนสะพานไฟไม่เหมือนสิมันเป็นสะพานไฟที่ระหว่างไฟฝั่งหนึ่งจะวิ่งไปอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมฮะ
อือฮึ
ผมก็มานั่งนึกถึงตัวเราว่าเฮ้ย เมื่อก่อนนี้เราเป็นลูกตำรวจเนาะเราก็เป็นเด็กเกเรเนาะเราไม่มีสะพานชีวิตเลยเราไม่มีเขาเรียกคัตเอาท์เลยอยากจะคิดเลยคิดเลย แล้วเจ็บ
อืม
พูดเราไปทีเนี่ยโอ้โหทิ่มแทงคนข้างๆเขาเจ็บ
ครับ
ทำในสิ่งที่มันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยในสมัยวัยรุ่นนะฮะผมก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยยุคปัจจุบันเนี่ยชีวิตมันเป็นของเราเนาะ เราต้องดำเนินชีวิตอย่างไรให้ใจเป็นสุขผมก็เลยเริ่มติดคัตเอาท์ให้ตัวเอง คำว่าติดคัตเอาท์หมายถึง
อือฮึ ครับ
พอคิดไม่ดีใช่ไหม
อะฮะ
ไม่คิด
อ๋อ คัตเอาแบบ safety cut อะแบบ
อืมใช่อะใช่
ตัดไฟ
ใช่
ใช่ใช่
อะฮะ
พอเราคิดไม่ดีเราสับ
ตัด
เราจะเริ่มพูดจาไม่ดีเราตัด
ครับ
เราคิดว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำมันไม่ดีเราตัดโอ้โหทีนี้ผมใช้ประกอบการบรรยายทุกเวทีทั่วประเทศเขาชอบกันมากเลยอะฮะเพราะผมบอกว่า
อือฮึ
ความสุขมันอยู่ที่เราคิดชีวิตมันอยู่ที่เราปั้นความฝันมันอยู่ที่เราสร้างทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเราเองคนบางคนเขาไม่มีครูไม่มีโค้ชนะฮะเขาก็จะรอคนมาเล่าให้ฟังว่ามันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นั่นแหละผมก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยอย่างนี้เราต้องเข้าใจโลกเนาะแล้วเราก็ต้องยอมรับมันเนาะ
อือฮึ
เวลาเราเจอเหตุการณ์อะไรอ่ะเราต้องปล่อยให้ลงต้องปลงให้เป็นก็คือต้องฝึกเนาะแต่สุดท้ายทำได้พอทำได้คราวนี้ผมแบ่งปันผมเดินสายเลยผมเขียนบทความผมทำอะไรต่างๆมากมายซึ่งคุณวดาก็จะเห็นด้วยกับเรื่องพวกนี้
ใช่ค่ะซึ่งบอกได้เลยว่า มันทำให้ชีวิตเราเนาะ ดีคือเป็นคนดีเลย
อือฮึ
<laughs> เอาอย่างนี้แล้วกันเป็นคนดีอะค่ะ
ครับ
ค่ะประมาณนี้
อันนี้ได้เอาไปใช้กับการสอนออนไลน์
โอ้ มากๆเพราะว่าในการสอนออนไลน์ต้องสร้างคอนเทนต์
เอ
<laughs> ค่ะเราต้องสร้างคอนเทนต์
อๆๆใช่ๆๆๆ
แล้วคอนเทนต์แล้วต้องมีวลีเด็ดมีคำคมติดท้ายเนี่ยมันทำให้ภาษาวัยรุ่นนะเอาอย่างวัยรุ่นจึ๊กโดนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ ครับผม
มันสำคัญมากค่ะ
คือแทนที่เราจะแบบกดเช้าๆส่งวันนี้วันพระก็เปลี่ยนบ้างสิ
<laughs> ใช่ค่ะเอานำ
ใช่ไหมครับแล้วก็มีคำวลีเด็ด
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
ใส่ไปบ้าง
ครับผมมีความรู้สึกว่ามนุษย์เราเนี่ยเมื่อเราเข้าใจโลกคือเมื่อก่อนเนี่ย ผมคิดสมัยวัยรุ่นนะว่าทำไมโลกไม่เข้าใจฉันทำไมผู้คนในสังคมไม่เข้าใจฉันแต่พอการเวลามันผ่านนะฮะเราเริ่มเข้าใจว่าโลกว่าเฮ้ยทุกสิ่งมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เราให้คนทั้งสังคมมาเข้าใจเราอะไม่ได้แต่เราอะเข้าใจคนทั้งสังคมอะได้พอเป็นอย่างนี้ผมมีความรู้สึกโอ้มันมีความสุขแฮะเราเข้าใจว่าอ๋อถ้าเลือกได้เนี่ยเขาคงไม่อยากปาดหน้าเราหรอก
อือฮึ
ถ้าเลือกได้เนี่ยเขาคงไม่อยากแซงคิวเราหรอก
อืม
อือฮึ
ครับ
โจรคนนี้ถ้าเขามีทางไปให้ดีเนี่ยที่ดีเนี่ยเขาก็คงไม่อยากเป็นโจรหรอกพอเริ่มเข้าใจโลกนะฮะผมก็เริ่มยอมรับการเปลี่ยนแปลง
อือฮึ
ต่อต้านเราตายแต่ยอมรับเราคลาย
อือฮึ
อืม
อ๋อ
รู้สึกสบาย
ใช่ค่ะสบาย
ครับผม
เนี่ยฮะผมเริ่มเข้าใจโลกนะฮะมองอะไรหลายๆสิ่งเริ่มมีความรู้สึกว่าเมื่อก่อนนี้พิพากษาแต่เดี๋ยวนี้พิจารณา พอดูปุ๊บพิจารณา
อือฮึ
ใครติดต่อมาพิจารณาหาข้อดีก่อนเลยแต่เมื่อก่อนนี้เราพิพากษามันต้องไม่ดีแน่เลยอย่างเงี้ยมันก็มีความรู้สึกจิตไม่เป็นสุขไงนะฮะ
อืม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  ครับ
เดี๋ยวนี้
แสดงว่าสติสำคัญ
โอ้มาก
แน่นอน
เราไปดูแผ่นต่อไปกันสติเป็นยังไงครับผม
เลย การมีสติเนี่ยนะฮะปัจจุบันนี้เนี่ยคนหลายคนที่ทำร้ายร่างกายกันที่มีเรื่องกันเอาง่ายๆโลกใบทั้งใบเนี่ยหลายคนยังขาดสติ โชคดีที่ผมมีโอกาสสนทนาธรรมกับพระค่อนข้างบ่อยแล้วก็ดำเนินชีวิตของตัวเองเนี่ยผมก็จะดึงสติเกิดอะไรขึ้นปั๊บให้นิ่งก่อน
อืม
หายใจเข้าปอดลึกๆช้าลงสักนิดหนึ่งพอเรามีสติปั๊บเราเริ่มพิจารณาเรามีความสงบคือเรามีความรู้สึกว่าจริงๆมันก็อยู่ที่ตัวเราเนาะแต่เมื่อก่อนเราทำไมเราต้องหาข้ออ้างหาเหตุผลให้มันดูดีแล้วชีวิตเราก็ล้มเหลวลงคุณณดาเนี่ยมีสติที่ดีในการควบคุมเล่าให้ฟังสิเวลาเราแบ่งปันเรื่องราวดีๆกับผู้คนเราเจอคนกวนๆใช่ไหมฮะคุณณดาคุมสติยังไงอะ
ใช่ค่ะ ก็เรา พูดถึงเนาะเราทำงานกับผู้คนสิ่งที่จะคุมสติตัวเองได้เนี่ยก็คือ ฟังเขาให้เยอะพอเราฟังแล้วเขาคิดแบบไหนเนี่ยเราก็นิ่งนิ่งเขานิ่งให้เรียกว่าใจเราต้องนิ่งอะใจต้องเป็นสุขอะใจต้องเป็นสุขในสิ่งที่เขาอาจจะมีเหตุการณ์อะไร
อืม
ในส่วนตัวของเขาแต่เราแค่รับรู้รับฟังแต่ไม่ไปรับรู้ในเรื่องสิ่งที่เขาเป็นตอนนั้นรู้สึกกับเขาไปด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะพอเขานิ่งแล้วเขาสงบแล้วเราค่อยคุยกัน
แล้วถ้าเกิดว่าคนเราเนี่ย เขาเรียกว่าอยู่ในช่วงสถานการณ์ที่ไม่นิ่งแล้วอะเช่น
ค่ะ
เงินก้อนสุดท้ายมันกำลังจะหมดไป
ค่ะ
เราจะทำยังไงที่จะประคองคือสติแตกว่าง่ายๆมีวิธีกำจัดสติแตกอย่างไร
ค่ะ ถ้าพูดถึงสติแตกเนี่ยเอาจริงๆเลยนะคะสิ่งเหล่านี้มันต้องเริ่มตั้งแต่พื้นฐานเราก่อนเนาะในการที่เราอะโดยพื้นฐานของเราถ้าเราคุมตัวเองได้ตั้งแต่แรกเนี่ยต่อให้เกิดเหตุการณ์อย่างไรมันก็คุมอยู่คือมีสติตลอดเวลาสำหรับคนที่สติแตกเนี่ยเรื่องบอกเลยเขาอาจจะเจอเหตุการณ์อะไรมาเยอะสะสมมามากพอสะสมมันมากอะมันฟิวหลุด
อืม
ฟิวหลุดฉะนั้นถ้าเขาอยากถ้าฟิวหลุดตรงนี้ให้เขาปล่อยเต็มที่เลยค่ะ
ค้างไว้ตรงนี้นะครับอ้าวขอทีมงานขอส่องกล้องมาที่เราทั้งหมดตรงนี้เนาะ เหตุการณ์ช่วงสถานการณ์ไม่ปกติแบบนี้แล้วมันอาจจะยิ่งแย่ไปกว่านี้เรื่อยๆเรื่อยๆเราจะประคองสติของเราได้อย่างไร
โอเคผมเจอเหตุการณ์ตรงแบบนี้ฮะมีเด็กหนุ่มอยู่ในช่วงของกำลังจะเข้ามหาวิทยาลัยนะฮะ
ครับผม
โทรมาแล้วร้องไห้ฟูมฟายในหลายๆเรื่องผมก็จะใช้ทฤษฎีของการให้เขาร้องให้เต็มที่ ให้เขาระบายให้เต็มที่ คือผมใช้ทฤษฎีของการเห็นคนเมาอะฮะเวลาคนเมาเขาจะอาเจียนเนี่ยถ้าเราไปห้ามมันจะผืดประอมใช่ไหมครับให้เขาอาเจียนให้หมดทีนี้เหมือนคนเหล่านี้เขามาปรึกษาในสถานการณ์แบบนี้ ผมจะปล่อยให้เขาร้องให้เต็มที่ฟูมฟายให้เต็มที่แต่ผมจดประเด็น จากนั้นผมจะใช้ทฤษฎีของการถามแล้วฟัง ถามแล้วฟัง พอคนเราอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ บางคนต้องการจะมีใครสักคนมาฟังให้เขาได้ระบาย
อืม
สุดท้ายเนี่ยผมเรียนมาก็ใช้ทฤษฎีสิ่งนี้เขาพูดนั่นแหละย้อนกลับมาเยียวยาตัวเขาเองด้วยการยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าโอ๊ตเป็นอาจารย์หน่องเนี่ย โอ๊ตมีแนวทางอย่างไรสองข้อที่จะแนะนำอาจารย์หน่องถ้าเราสลับตัวกันเนี่ยเขาพูดออกมาเองเลย
อืม อืมอืม
ถ้าเป็นโอ๊ตนะครับอาจารย์หน่องโอ๊ตจะอย่างเงี้ยนะฮะนั่นแหละจริงๆมันอยู่ในตัวโอ๊ตเองเขาจะพลาว
ครับ ครับผม
ครับใช้ทฤษฎีถามแล้วฟังปล่อยให้ระบายเบรกไม่ได้ห้ามไม่อยู่ในยุคปัจจุบันนะฮะแต่ก็ต้องคอยควบคุมและต้องคอยดูแลด้วยว่าถ้ามันเริ่มรุนแรงปั๊บเนี่ยเราจะต้องมีแนวทางออกซึ่งสุดท้ายเขาบอกมนุษย์เรากระหายการเป็นคนสำคัญเราได้รับเกียรตินะฮะ
อือฮะ ครับ อือฮึ
เราก็จะตอกย้ำแล้วพยายามถามเขาว่า ปัจจุบันรักใครมากที่สุด
อือฮึ
รักคุณพ่อคุณแม่รักบุตรผมรีบเอาความรักของเขามาผูกให้เขาได้มีสติแล้วหยุด
ครับ อือฮึแต่ในแง่ของธุรกิจสิครับไปยังไงต่อ
ถ้าในแง่ของถ้าเขาเกิดเหตุการณ์แบบนี้เราก็ต้องมาคุยกันเนาะ
ครับ
นั่งคุยกันแบบส่วนตัวเลยว่าเหตุการณ์ที่ทำให้เราสติแตกเราก็ต้องเริ่มตั้งแต่แรกทุกคือเริ่มตั้งแต่ว่าที่ไปที่มาเป็นอย่างไรเหมือนกับค่อยๆมานั่งคุยกันนะคะแล้วก็บอกเหตุผลเขาเรียกว่าบอกถึงจุดประสงค์ของเขาในแรกเริ่มแล้วในสุดท้ายของเป้าหมายของคุณน่ะคุณต้องการแบบไหน
อืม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 
ในระหว่างทางคุณไม่ได้อะคุณขาดอะไร คุณขาดอย่างที่ในการทำการตลาดคุณได้ทำไหม
ครับ
ถูกไหมคะคือจะให้แต่มีรายได้แต่คุณที่จะพร้อมที่จะลงทุนหรือพัฒนาตนเองต่อในด้านอะไรเพิ่มไหม
อืม
นะคะคือให้เขายอมรับในสิ่งที่เขาคือคนมันสติแตกหมายถึงว่าผลประกอบการมันไปต่อไม่ได้
ครับ
เขาขาดจุดไหนนั่นแหละค่ะเราก็ต้องค่อยค่อยเสริมค่อยคุยกันเขาจะรู้เองว่าเขาขาดเรื่องนี้ไง
อืม อืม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 
ผลประกอบการเลยไม่เติบโต
ครับ
นั่นแหละค่ะ
จากประสบการณ์ตรงนะที่ผมสองท่าน
อ่า
<laughs>
เนี่ยเดินสายบรรยายกันมาเนี่ยก็จะมีผู้ประกอบการ
ฮะอ่าฮะอ่าฮะ
SME เนี่ยเข้ามาเวิร์กช็อปใช่ไหมฮะ
ครับผม
ผมจะให้เขาเขียนสิ่งที่เขาต้องการในปัจจุบัน ปัญหาที่เขาเจอในปัจจุบัน แล้วเราก็แก้สิ่งที่เขามี
อืม
สิ่งที่จะเชื่อมโยงในสิ่งที่เขาต้องการจะได้ ปลายทางคือใคร ปรากฏว่าเขาคิดขึ้นมาได้ว่าอ๋อเมื่อก่อนหนูมุ่งแต่จะขายไอ้แบบนี้อย่างเดียว
อืมอืม
ใช่ค่ะ
แท้จริงมันมีทางออก
อืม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 
ใช่ค่ะ
หน้าร้านเปิดไม่ได้
อืม
คนไม่ walk in เข้ามา
ครับ อืม
ค่ะ
ทางนี้ก็
อืม
เราก็มีหลักสูตรการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์
ครับ อ่
ค่ะ
พอมาอยู่บนโลกออนไลน์มันไปได้ทั้งโลกใช่ไหมครับ
า
ใครก็เห็นกดไลค์กดคอมเมนต์คุณณดาก็แนะนำว่าใครเข้า
ใช่ค่ะ
อืม
มาคอมเมนต์ให้ inbox ไปขอบพระคุณ
ครับ
จากนั้นยกหูโทรหา พอเขารู้สึกสำคัญเราก็มาแลกเปลี่ยนแนวทางดีๆต่อกัน
อื ม ครับ
สุดท้ายการค้าขายตัวใหม่เกิด
เกิดขึ้น
อาเอาละครับคุณผู้ชมครับเรามาได้ครึ่งทางแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่หนึ่งเพราะเมื่อกี้นี้เราจบกันตรงที่ว่าถ้าสติมาปัญญาก็เกิดเพราะถ้าเราจมอยู่กับสติเราก็จะไม่เห็นปัญหาเราจะไม่เห็นทางออกเลยนะครับเพราะฉะนั้นเหมือนกับที่เขาบอกว่าศิลปินน่ะที่วาดภาพเนี่ยถ้าอยากจะรู้ว่าภาพมันสวยขนาดไหนให้ถอยออกมาให้ถอยออกมาเป็นผู้ชมเนาะแล้วก็ลองดูเข้าไปเพราะฉะนั้นถ้าเราจมอยู่กับการวาดเราก็จะไม่เห็นว่ามันแล้วมันสวยยังไงบ้างนะครับแล้วเราก็จะซอยอยู่กับรายละเอียดไปจมอยู่กับปัญหาเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาสนทนากันต่อครับ
ใช่ค่ะ <laughs>